That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ก็โอ้แพ็คที่แล้วเปิดไปไง ก็เกือบเกือบจะดีนะถ้าได้ลิงการ์ดมานี่เฟี้ยวเลยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้มารีวิวค่าพลัง POTW กันก็บอกเลยว่าปีแอร์เนี่ยโคตรเดือดเลยบอกแล้วโอ้โหเปิดได้ด้วยนะ ดู โอ้โห finishing เก้าเก้าโอ้โหวิ่งเก้าเก้าออกตัวเก้าเก้าเร็วเกิน เร็วเหมือน stat โอ้โหพลังแฝงครบ อืมสิบไหมเออสิบปะวะสิบครบ เออ เรื่องของโอ้โหเกมรุกเก้าห้าเลี้ยงบอลแปดสิบเจ็ดมีโหม่งมาให้ด้วยแต่มันโดดเด่นเรื่องความเร็วและส่วนสูงที่เยอะ แล้วก็สามารถเบียดได้ด้วยนะอ่าถือว่าตัวนี้น่าสนใจมาก ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองโหตัวนี้เก่ง ลองใช้กันได้ผม เดี๋ยวเรามาดูนี่เลยกองกลาง อ่า top assist นี่ top assist ของพรีเมียร์ลีกโอ้โหเล่น ซี เอ็ม เอฟ เก้าหกได้นะตัวนี้ เออ เล่นได้นะ แต่ตำแหน่งที่ถนัดก็คือ เอ เอ็ม เอฟ หรือกองกลางตัวรุกนั่นเองก็ โอ้โห เท่า บี แอร์ เลยว่ะแต่เกมรุก เก้าสิบห้า passing มีการส่งบอลสั้นส่งบอลไกลที่ เก้าสิบแปด ทั้งคู่นะ โอ้ไม่น่าตันนะ ถือว่าน่าตันแล้วก็ความเร็วเหมือนจะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆไหมเออ แปดสิบแปด กับ แปดสิบแปด เลี้ยงบอลก็แจ่มนะครับ ตัวนี้แต่ขาดเรื่องพลังแฝงนะครับ ควรเพิ่มให้นะ แต่ก็พลังแฝงที่ให้มาเกี่ยวกับการส่งบอลถือว่าแจ๋วแล้วนะครับ อืม passing crossing เป็นไง โอ้โห ก็แจ่มอะตัวเนี้ย เออ น่าจะเก่งอะใช้เคยใช้กันอยู่อะเนาะ เออ อิมโมบิเล่ครับผม ผมเรียกชิลลี่นะ แต่มันอ่านชิโร่นะ ผมชอบชิลลี่อะ เออ ชิลลี่ อิมโมบิเล่ <laughs> ผิดขออภัยนะเว้ยตัวเนี้ย เพราะผม รู้สึกชอบนะ ชอบสไตล์การเล่นที่ยิงเยอะๆของเขา <laughs> เรียกว่าสไตล์ได้ป่าวะ โอ้โห แต่เก่งนะ ตัวนี้เก่งนะ เออ เก่ง ผมว่าเก่งเลยล่ะ พลังแฝงเยอะ แล้วก็เรื่องของความเร็วนี่เหมือนจะไม่มีแต่มีนะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ นะเร็วนะ แล้วก็คม เกมรุกที่ เก้าสิบหก แล้วก็เลี้ยงบอลได้ด้วย อ่า หม่งได้ สไตล์คล้ายๆ ปีแอร์นะ ติด ปีแอร์จะเร็วกว่า อืมนี่ครับ ผู้รักษาประตูครับ เชสนี่นะ ตัวนี้ เก้าเก้า หมดนะ โอ้ แจ่ม น่าจะเก่ง น่าจะเก่ง ตัวนี้น่าจะเก่ง อืม ใช้ได้อะ พูดง่ายๆใช้ได้เลย เออ โรเมโลลูกากูโอ้โหตัวนี้ มันขาดเรื่องของความคมไปนิดนึงถ้าความคมมาสักเก้าสิบห้านะแจ่มเลยโหม่งได้เร็วโอ้โห Physical Contact เก้าสิบเก้าด้วยแล้วก็ พลังแฝงถือว่าเกือบจะดีละเพิ่มเอานะครับอืมตัวนี้ขาดขาดความคมอีกนิดนึงแจ๋วเลยเออมันจะคมเลยตัวนี้อเล็กซานโดครับแบ็กนะตัวนี้ก็เร็ว แล้วก็เรื่องของเกมรับถือว่าเริ่มจะทำมาดีแล้วนะเพราะเกมรุกเขาแจ่มอยู่แล้วอ่าตัวนี้ แจ่มแจ่มแจ่ม แต่เรื่องของพลังแฝงที่อาจจะต้องพิจารณาที่ไม่มีเลยนะมีแค่ crossing มาอันเดียวนะอ่า กองกลางโรม่าตัวนี้ครับอืมจอร์แดน เวเลทูเวเลทูเวเลทัวเหรอไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยนะครับอืม น้องจอร์แดนแล้วกันนะน้องจอร์แดนของเรานะครับก็ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะกลางๆเป็นสไตล์กลางๆเออ อาจจะไม่ดีมากขนาดนั้นแต่ก็ สมดุลสมดุลทำมาดีครับ มีส่งมี เร็วมีเลี้ยงอ่ะเออมี นิดๆหน่อยๆมันใส่มาให้นะครับก็สมดุลประมาณนี้ มาครับแบ็กอีกแล้วตัวนี้เก้าสิบห้าตัวนี้เร็วจริงเร็วแล้วก็ เรื่องของการส่งบอลก็แจ่มนะครับอืมเกมรับก็มีนะเออ น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจครับ นี่ครับมหาเทพของเราครับเจสซี่ลิงการ์ด <laughs> เร็วด้วย <laughs> เร็วแปดสิบเก้าออกตัวเก้าสิบห้าโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาตัวนี้ มันโชว์ฟอร์มดีนัดเดียวมันดีหรอวะมันก็แค่ยิงอ่ะเออแม่งติดได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยเออ แต่ก็เอาใจเด็กแมนยูทุกคนนะครับก็ ต้องเปิดหากันให้ได้ครับตัวนี้ <laughs> มาริยานฟิลานี่ครับผมก็ ช้าเนาะช้าแต่ก็ มันก็น่าใช้อะมันคือฟิลานี่อ่ะเออตัวสูงๆหน่อยกองกลาง <laughs> ใช้ขำๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งนะตัวนี้บอกเลยไม่ได้เก่งตั้งแต่ทำมา เมสันเมาส์ครับตัวนี้ติดมาให้ด้วยนะเก่งตัวนี้เก่ง ทำมาเก่งเร็วเลี้ยงบอลดีส่งบอลดีมีเกมรุกที่ดีครับเก่งเลยครับแค่นี้พูดง่ายๆแต่ก็ต้องลองใช้ในเกมทีว่าจะเข้ามือทุกคนหรือเปล่านะครับก็เป็นไงคลิปนี้สั้นๆง่ายๆ ไปเจอกันคลิปหน้า ไม่มีอะไรมาก
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง